สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยกับพี่แมวก็จะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่เขายายเที่ยงจังหวัดนครราชสีมาเป็นเวลา 2 วัน 1 คืนด้วยกันนะคะสำหรับที่เขายายเที่ยงเนี่ยก็จะอยู่ถัดจากทางเข้าเขาใหญ่ประมาณแค่ 40 กิโลเท่านั้นขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ทุ่งกังหันลมเขายายเที่ยงนะคะ ข้างหลังเราเห็นไหมเป็นทุ่งกังหันลมนี่เลยสวยมาก แล้ววันนี้ที่เรามาตอนนี้บ่ายโมงโชคดีมากไม่มีแดดค่ะ ตอนแรกคิดว่าวันนี้ยุ้ยจะต้องเกรียมแน่ๆเลย ก็โชคดีสุดๆ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะมีฝนเบาๆ อากาศดีๆ แต่เดินไปเดินมาเนี่ยลมเย็นๆเลยไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นถ่ายรูปกันดีกว่า
เราต้องเดินไปทางนู้นเหรอ ใช่ไหม
ก็สามารถเดินเที่ยวก็ได้ หรือว่าจะปั่นจักรยานก็ได้ ถ้าปั่นจักรยานก็คือปั่นเดี่ยว 40 บาท ปั่นคู่ 80 บาท หรือว่าใครจะแบบมาแบบสวยๆ เช่ารถกอล์ฟก็ได้ ชั่วโมง ไม่ใช่ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง 200 บาทนั่นเอง ส่วนเราก็คือจะทำไง เดินไปจ้ะ เดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้นเดินให้วนรอบไปเลยสัก5 รอบ
แค่ตรงนี้แหละเนี่ยที่คนยืนอยู่เนี่ย แต่คนก็เดินอยู่เยอะนะ
ใช่ๆคนก็มาเดินเยอะอยู่ ตอนแรกยุ้ยก็ว่าจะขี่จักรยานแต่ว่าใส่เป็นชุดกระโปรงแบบนี้กลัวมันไปพัน แล้วก็ตอนแรกก็ว่าจะปั่นคู่ใช่ไหมยุ้ยเป็นคนปั่นพี่แมวเป็นคนซ้อนเดี๋ยวก็ว่าจะพาพี่แมวล้มหรือเปล่า
รถกอล์ฟง่ายๆ
รถกอล์ฟง่ายๆแต่ว่าไม่มีนะเต็มนะจ๊ะตอนเนี้ย
ใช่ไหมตอนนี้รถกอล์ฟไม่อยู่เลย
ไม่มี
ไม่ว่างสักคันเลย
โอ้เต็ม
นี่มานู่นแล้วกำลังมาคืนคันหนึ่ง
ขายดีอยู่
โอเคยืนโอ้ยหมวกปลิวหมวกปลิว
<laughs>
เฮ้ยหมวกปลิวเลยเหรอ
โอ้ยตรงนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ ตรงนี้เป็นจุดแรกที่เราเห็นนะ ก็คือเขาสามารถเดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยชมวิวตรงนู้น ตรงนู้นก็จะเป็นวิวเมือง แล้วก็มีภูเขา ข้างล่างตรงนั้นก็คือเขื่อนลำตะคองอะแหละตรงนู้นนะคะ แล้วสังเกตไหมเขาบนเนี้ยจะเป็นเขาแบบตัดอะดูสิ เป็นตัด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 ไปยาวๆเลยหลาย ๆ เขา คล้ายๆเราเห็นที่ภูทับเบิกเลยอะเขาตัด นี่เราว้ามาภูทับเบิกแล้วเหรอ
อย่างอีกไกล
ยังอีกไกล <laughs> โอ้ตรงนี้ลมแรงค่ะ ลมดีมาก แล้วก็ถ่ายรูปสวยมาก
เมื่อกี้คือหมวกปลิวเองเลยใช่ไหม
ใช่ก็คือเราจับไว้อย่างนี้ไง
กำลังจะปลิวใช่ไหม
แล้วมันก็จะแบบเนี้ย อย่างเงี้ย ก็คือต้องหนีบเอาไว้ข้างหลังเงี้ย
ดีนะถ่ายไปด้วยเลยวิดีโอ
<laughs> ตอนนี้ยุ้ยก็เดินมาจนถึงตรงจุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดถ่ายรูปกังหันลมที่ใกล้มากๆเลย ตรงนี้มีกังหันลมตั้งอยู่หลายตัวนะคะ ก็ถ่ายไปแล้ว background ข้างหลังเราก็จะเป็นวิวภูเขาแบบภูเขาตัดอะสวยมากๆเลย อารมณ์แบบคล้ายๆอยู่ญี่ปุ่นอะโอ้โห ถ้าไปแต่งโทนสีให้เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ คือเป๊ะเวอร์มาก ตอนแรกก็ว่าจะเดินมานิดเดียวใช่ไหม เดินไปเดินมา เอ้า ครึ่งหนึ่งแล้วอะครึ่งทางเลยอะเดินชิลๆลมเย็นสบายสบาย แล้วทุกก้าวที่เราเดินมานะคะ มุมอ่ะก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ มุมของทัศนียภาพตรงข้างหน้าเราอะเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ย เห็นทางด่วนด้วย เห็นเมื่อกี้มีรถไฟวิ่งด้วยช่วงนู้นฉึกฉักฉึกฉักสวยมากค่ะที่นี่เหมาะแก่การมาเที่ยวถ่ายรูปนะ เพราะว่าที่นี่เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย ถ้าให้แนะนำนะคะ ก็มาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นน่ะ ก็คือจะได้แสงสวยๆค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาข้าวทานกันนะ เมื่อกี้เห็นที่ตรงที่จอดรถอะมีร้านข้าวร้านอะไรขายหลากหลายเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าที่พักกันต่อค่ะ
ทำไมต้องจับหมวกไว้ตลอดเวลา
โอ้โห ปิวสิครับ ดูผมสิ เนี่ย ดูผมอยู่สิ โอ้ไม่ไหวแล้วอะ ตอนนี้ยุ้ยก็เข้ามาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ วันนี้เราพักกันที่ Campsite เขายายเที่ยงค่ะ ที่นี่นะก็จะเป็นที่พักวิวสูงนะคะ อยู่บนภูเขาเลยแล้วก็จะอยู่ห่างจากตรงจุดกังหันลมอะค่ะ ประมาณ 9 กิโลขับต่อมาไม่ไกลเลย แต่ขอแจ้งนิดนึงนะคะ ระหว่างทางเข้ามาเนี่ยก็จะมีถนนที่มันเป็นถนนดินแดงถนนลูกรังบ้าง แต่ว่า รถเล็กก็สามารถมาได้เขาก็อยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนาปรับปรุงถนนกันอยู่เนาะตอนนี้นะคะ เข้ามาถึงห้องพักของยุ้ยแล้ว ห้องที่ยุ้ยพักนะคะ ก็จะเป็นห้องออนเซ็นพูลค่ะ แค่ชื่อก็แบบอยากเห็นกันแล้วใช่ไหมอ่ะนี่เลยค่ะ ห้องของยุ้ยนี่เข้ามาในห้องหนังก็จะเจอกับมุมนี้ก่อนค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมแขวนเสื้อผ้านะ มีชุดคลุมอาบน้ำมี slipper ให้ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าขนหนูค่ะ ตรงนี้เป็นมุมมินิบาร์ยุ้ยเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยชอบมาก นี่ก็จะมีเป็นเครื่องทำกาแฟด้วยนะคะ กาแฟแคปซูล แล้วก็มีแก้วมีน้ำดื่มต่างๆ ตรงนี้ ในตู้เย็นก็มีเครื่องดื่ม ตรงนี้คือทานฟรีหมดเลย พี่ชอบเลยเนี่ยพี่ชอบเลยเจเล่เนี่ย
ชอบทุกอย่างเลยน้ำหวานเนี่ย
<laughs> มุมนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่เลยเข้ามาในห้องน้ำคือได้กลิ่นไหมพี่หอมไหม
กินอโรมาอ๋อ
เนาะหอมมากเลยอ่ะ นี่ทางด้านนี้นะจะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ มีอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกบานใหญ่มากค่ะ มุมทางนี้ก็คือมีพวกแปรงสีฟัน cotton bud อะไร คือพร้อมเลยนะ เห็นตรงนี้ไหมสวยเนาะเป็นหินอ่อน สีแบบสวยๆ มุมทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนั่นเอง เขาก็กั้นโซนเปียกโซนแห้งแล้วเรียบร้อย ก็ยังคุมธีมเป็นหินอ่อนเหมือนเดิม ถัดมาก็จะเป็นมุมเตียงนอนของเรานั่นเองค่ะ เป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ king size เลยพร้อมหมอน4ใบ แล้วก็นอนไปแล้วก็ดูทีวีปลายเตียงไปด้วยได้นะคะ ทีวีแบบใหญ่มากเลย หรือใครจะมานั่งชิลๆมุมโซฟาตรงนี้ก็ได้ถ่ายรูปสวยมาก เพราะว่าโซฟาตรงนี้นะเขาตกแต่งแบบมินิมอลคุมธีมทั้งห้องเลยอะดีงามดูทีวีไปหรือว่าเนี่ยพี่แมวก็นั่งดูอยู่แต่งน้องแต่งหน้าทางนี้ไปก็ได้ โต๊ะก็น่ารักมินิมอลนี่เขามีกระจกแบบนี้ด้วยอะที่เราไปถ่ายตามคาเฟ่อะ
อ๋อใช่ใช่
กระจกแบบนี้เลยเนี่ยให้พี่ถ่ายอยู่ เห็นไหม เห็นไหม
อ่าเห็นเห็นเห็น
<laughs> และไฮไลท์ของเราในห้องนี้นะคะ นั่นก็คือสระออนเซ็นส่วนตัวแบบนี้เลย ที่เราจะแช่น้ำแช่ออนเซ็นตรงนี้แล้วก็นั่งชมวิวชิลๆดูสิวิวข้างหน้ายุ้ยคือแบบสุดปังอลังการวิวดีมากๆ แล้วตรงเนี้ยคือลมเย็นเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดแอร์อะไรก็ได้นะ ถ้าอยู่ในห้องอะดูสิ วิวดีสุดๆ เห็นต้นไม้ไหมเนี่ย ต้นนี้คือเป็นต้น signature ของห้องนี้นะ แล้วเขาก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะโยกเยกโยกเยกอย่างเงี้ยแหละ
พัดลมแรงมาก
เนาะถ่าย IG สวยด้วยนะ ตรงเนี้ยจะโยกไปโยกมาโหวิวดีมากค่ะ สุดยอดอะ
ต้องลงน้ำแล้ว
ลงเลยไหม
ลงเลยเนี่ยตอนนี้เลย
บ้าไปเปลี่ยนชุดก่อนสิแหมใจร้อนอะไรขนาดนี้สำหรับห้องออนเซ็นพูลนะคะ ราคาคืนละ 6,000 บาทรวมอาหารเช้าแล้ว 2 ท่านค่ะ แล้วก็ฟรีมินิบาร์นะ แล้วก็มี afternoon snack ให้ด้วย คือราคาเนี้ยยุ้ยว่าคุ้มมากห้องพักเขาอะใหญ่ แล้วก็ตกแต่งน่ารักมินิมอลถ่ายรูปได้ทุกมุมแถมเรายังได้ชมวิวแบบ สวยๆแบบนี้ด้วยนะอ๋อแล้วที่สำคัญค่ะเขามีบริการอาหารเย็นด้วยนะ ก็คือเรียกว่าเข้ามาอยู่ในนี้นะคะ ครบจบมาก แล้วเขาก็ยังมีห้องพักหลาย type นะคะ มี deluxe มีเป็นออนเซ็น pool แบบเราเนาะแล้วก็ยังมีห้องเป็นจากุชี่ก็มีค่ะอยู่ติดๆกันนี่เลย ก็ถ้าใครจะมาพักนะคะ ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นเขาไม่รับ walk in ด้วยนะ ตอนนี้เดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทาน afternoon snack กันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ยุ้ยก็มาเดินสำรวจบริเวณที่พักของเรานะคะ นี่เลยตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบ deluxe นะคะ เรียงรายเลยเห็นไหมนู้นยาวเหมือนเขาก็กำลังทำเพิ่มอยู่ตรงนู้นอีกเลยอ่ะแล้วก็คุมธีมเหมือนเดิมก็คือขาวตัดกับไม้ตัดกับสีดำมินิมอลสุดๆ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสำหรับลูกค้าที่พักเนาะแล้วก็เขาก็จะมีคาเฟ่ด้วยค่ะอยู่ตรงนู้น ใครไม่ได้พักที่นี่ก็สามารถมาทานเครื่องดื่มทานขนมมานั่งคาเฟ่ชมวิวสวยๆได้ วิวดีมากๆ แต่ว่าเขาก็จะกั้นอยู่เนาะสำหรับโซนที่เป็นสำหรับของลูกค้าที่เข้าพักอ่ะก็จะเป็นโซนทางนี้เลยค่ะคาเฟ่ก็จะอีกโซนหนึ่งก็ค่อนข้าง private นิดนึงโอเคเดี๋ยวเราไปทาน afternoon snack กัน นี่ก็จะเป็น afternoon snack ของยุ้ยนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าคงให้เป็นแบบ snack กรุบกริบใช่ไหม ไม่จ้ะ นี่เลยมีครอฟเฟิลมาให้ 2 ชิ้น อันนี้จะเป็นนูเทลล่าด้วย แล้วก็มีเป็นลิ้นจี่โซดานะคะ คนละ 1 แก้ว ก็คือเครื่องดื่มของที่เนี่ยราคาไม่แพงนะ ประมาณ 70-80 บาทครอฟเฟิลเนี่ยก็คือประมาณ 80 บาทค่ะ แล้วก็ที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยอะสังเกตได้จากอะไรนี่เรายกไปถ่ายมุมนู้นมุมนี้จนน้ำละลายหมดแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้ลมดีลมแรงมากๆ ดูผมอยู่สิโหอากาศดีหนาวอะ
ยุยสู้ลม
สู้มากสู้ทุกที่เหมือนที่ไปบานาฮิลอะสู้มาก
แต่ลมสู้กลับ
ใช่ค่ะ ลมสู้กลับมาอะตอนนี้เดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปทานขนมแล้วก็เครื่องดื่มกันนะคะ
I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal.
Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better.
เมื่อกี้ยุ้ยก็ไปแช่ออนเซ็นมานะคะ ก็คือเป็นน้ำอุ่นที่แบบอุณหภูมิกำลังดีเลยอะคืออากาศข้างนอกเนี่ยเย็นนะ พอเราไปแช่นะโอ๊ยสบาย หายเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปเลย ตอนแรกพี่แมวอะเดินถ่ายรูปให้ยุ้ยอยู่ ยุ้ยเมื่อยขาแล้วอะยุ้ยก็เลยบอกก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาลงสิโอ้โหลงปุ๊บสบายเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะเป็นเวลา6 โมงเย็นเรามานั่งชมพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ตรงนี้คือสวยมากเป็นแสงส้มๆส้มๆถ่ายรูปคือตรงเนี้ยสวยมากจริงๆเลยค่ะ แล้วก็วิวข้างหน้ายุ้ยตรงเนี้ยภูเขาอะมองไปไกลๆนู่นเรามองไม่ค่อยเห็นภูเขาแล้วนะ เพราะว่าเป็นหมอกเต็มไปหมดเลย เมื่อกี้คุยกับพี่แมวแถวนี้เขามีหมอกเยอะขนาดนี้เลยเหรอโหธรรมชาติดีมากเลยอะพรุ่งนี้เราจะเจอทะเลหมอกไหม จะมีไหม
ตรงนี้มีทะเลหมอกปะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มาลุ้นกันดีกว่าเผื่อจะฟุกมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าฝนตกอาจจะมีหมอกตามยอดเขาอย่างเงี้ยก็อาจจะมีได้นะ แล้วก็ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปทานข้าวเย็นกันแล้วค่ะ นัดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ
I would give it all away to do it all again.
ตอนนี้ยุ้ยก็เข้ามาอยู่ในส่วนของห้องอาหารแล้วนะคะ อาหารที่เราสั่งวันนี้นะ ก็คือคิดกันอยู่ เอ๊ะ จะกินอะไรดี ยุ้ยก็อยากกินแบบจุ่มๆ พี่แมวก็อยากกินแบบย่างๆ ก็เลยสั่งไปเลย พี่แมวบอก2อย่างไปเลย ก็คงได้ไม่เยอะหรอกมั้ง หรือยังไง แต่พอสั่งมาแล้วค่ะ ดูเลย นี่ <laughs> เนี่ยค่ะ จะกิน2คนหมดไหม เอาดีๆ
ไหนมีอะไรบ้างเนี่ย
นี่ก็จะเป็นแบบบาร์บีคิวหมู เนี่ยคือหมูและหมูแล้วก็มีไส้กรอกด้วย แล้วก็ส่วนผักต่างๆ ก็คือจะมาถาดนี้นะคะ เซตเนี้ย เซตหมูเนี่ย 599 บาท เขามาพร้อมเตาปิ้งย่างแบบนี้ แล้วส่วนจุ่มๆของยุ้ยนั่นก็คือจะเป็นหมูจุ่มนั่นเอง ก็มีหมู อันนี้ตับเนาะ แล้วก็มีกุ้ง มีเต้าหู้ปลาค่ะ แล้วเขาก็มาพร้อมผักเซตใหญ่ๆแบบนี้ ขนาดหมูอันนี้ก็คือได้เยอะมากนะ นี่แล้วก็มาจุ่มๆจุ่มๆเซตนี้ 499 ค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็ยังมีอาหารนะ อาหารไทยปกติทั่วไปเลยค่ะ พวกเมนูปลา เมนูไก่ เมนูอะไรอย่างงี้มีหมดเลย ก็ถ้าใครมาพักที่นี่ก็ทานข้าวที่นี่เลยได้นะ สะดวกแล้วก็ราคาไม่แพง เมื่อเทียบกับปริมาณ <laughs> เยอะมากพี่ แต่ว่าเราคานกลับห้องแน่เลยอะ
ก็กินจนห้องอาหารปิดอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าวันไหนอะที่มีลูกค้าเต็มลูกค้าเยอะก็จะ last order ประมาณ 3 ทุ่ม แต่ถ้าอย่างวันเนี้ยลูกค้าน้อยหน่อยก็อาจจะ last order ที่ประมาณ 1 ทุ่มนะคะ ถ้าใครมาอยากทานอะไรก็สั่งไว้ล่วงหน้าก็ได้ แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บเสิร์ฟเลยจ้า นี่ ตอนนี้ยุ้ยขอตัวไปทานอาหารของเราก่อนนะคะ จะทานหมดไหม
Never thought I'd feel so alive.
Looking in your eyes, I just wanna love you till the day I die. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever.
สำหรับมื้อเย็นของยุ้ยนะคะ ที่เราสั่งมาทั้งหมด2อย่างนะ ตัวหมูจุ่มน้ำซุปอร่อยมากค่ะ เด็ดจริงๆ แล้วก็ให้เยอะนี่ผักก็ยังเหลือนะเนี่ย ดูสิ ยังกินไม่หมดเลย เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกเมนูนึงที่เราสั่งมาก็คือบาร์บีคิวหมูนะคะ หมูได้เยอะมาก ยุ้ยคิดว่าจานเนี้ยหมูอ่ะน่าจะประมาณ1โลได้ ตอนนี้เรากินไปแล้วทั้งหมด8ขีดค่ะเหลืออีก2ขีดมาช่วยกันกินให้หมด <laughs> แล้วก็ตัวไส้กรอกก็อร่อยนะ แล้วก็พวกเป็นผักต่างๆที่ย่างก็อร่อยเลยค่ะ กินแล้วแบบเข้ากันดีมาก หมูเขาหมักมาแบบเข้มข้นเลย ก็แนะนำว่าถ้าใครมาพักที่นี่นะคะ สั่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูจุ่มหรือว่าจะเป็นตัวหมูบาร์บีคิวนะ ก็ทานได้ค่ะ ราคาน่ารักด้วย แล้วก็ให้เยอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งทานไปเรื่อยๆ นั่งชิลๆรับลมเย็นๆ นี่ในห้องนี้เขาไม่ได้เปิดแอร์นะ แต่หนาวเลยอะ นั่งชิลๆไปทานไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเข้าห้องอาบน้ำนอน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้เราจะเจอหมอกไหม แต่ว่าเนี่ยตอนที่เรามองวิวไปเนี่ยตรงเนี้ยพี่แมวบอกว่าคล้ายๆภูทับเบิกเลย มองลงไปแล้วก็จะเห็นเป็นแบบไฟตามบ้านเรือนคนอะไรอย่างเงี้ย สวยเลยค่ะ โอเค ไปนอนกันนะ เมายาวเวอร์แล้ว บ๊ายบาย
Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare. And I wanna take you there.
สวัสดีตอนเช้านะคะ ทักทายจากที่เขายายเที่ยงค่ะ เช้านี้คือตื่นมาอากาศดีมาก ประมาณ 14-15 องศา เมื่อคืนที่เรานอนกันนะคะ หลับสบายมากเลยนะ ห้องนอนเขาอ่ะมันดูอบอุ่นแล้วก็อยู่สบาย ที่นอนหมอนแอร์ดีมากค่ะ แต่เวลาเรานอนไปเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงวู้วู้วู้เพราะว่าลมแรงมาก เมื่อคืนอายุลองดูนะว่าอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ 21-22 องศาเลยค่ะ คือหนาวมากเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เราลงมาทานข้าวเช้ากันนะคะ ข้าวเช้าเขาก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 เซตด้วยกัน ก็จะเป็นเซต American breakfast นะ หรือว่าจะเป็นข้าวต้มค่ะนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นไข่ดาว แฮมไส้กรอกเบคอนนะคะ แล้วก็ของยุ้ยจะเป็นข้าวต้มค่ะ เราสั่งเป็นข้าวต้มหมูนะ แล้วก็มี add-on ให้นี่เลยเป็นขนมจีนค่ะ ขนมจีนน้ำยา น่ากินมากเลยอ่ะ เส้นเขาเป็นเส้นสีเขียวๆด้วย แล้วก็จะมีพวกขนมปังนะคะ ต่างๆก็คือไปตักเองได้เลย แล้วก็มีแตงโมค่ะ เป็นผลไม้ และพิเศษมากๆ ถ้าใครมาพักที่นี่นะ ก็จะได้ทานเป็นกาแฟนะคะ เป็นเครื่องดื่มของคาเฟ่เขาเลย ยุ้ยก็สั่งเป็นลาเต้เย็นค่ะ กับอเมริกาโน่เย็นนั่นเอง วันนี้ก็นั่งทานข้าวในส่วนของห้องอาหารตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้างนอกคือลมแรงมาก นั่งไม่ได้เลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ ที่เรามาเที่ยวกันที่เขายายเที่ยง 2 วัน 1 คืนเนี่ย ก็เป็นทริปแบบสั้นๆนะ ใกล้กรุงมาเที่ยวแบบง่ายๆค่ะ อาจจะมีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์ก็สามารถมาเที่ยวได้ เราก็ไปเที่ยวกันมาที่กังหันลมนะคะ บนนั้นก็คือถ่ายรูปสวยได้รูปมาประมาณ 5 ล้านรูป นี่ก็เวอร์อีกแล้ว แล้วเราก็มาพักกันที่ Campsite เขายายเที่ยงค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นที่พักที่วิวสวยมากนะคะ อยู่บนภูเขาเลย แล้วเรามองไปเนี่ยวิวก็สวยงามแบบนี้ อากาศดีมาก ลมเย็นตลอดทั้งวันนะคะ พอเราเข้ามาถึงเนี่ยก็คือแบบบริการดี ทุกอย่างคือแบบโอเคหมด ห้องเฮิ่งอะไรเงี้ยคือตกแต่งสวยงามเลยนะคะ แล้วเราก็มานอนห้องนี้เป็นห้องออนเซ็นพูลค่ะ ตรงเนี้ยคือเป็นน้ำอุ่นตลอดเวลานะ แช่น้ำสบายมาก ห้องพักอยู่สบายค่ะ แล้วก็อาหารเย็น อาหารเช้านะคะ อร่อยโดยเฉพาะเมื่อกี้ที่เราทานกันเป็นตัวขนมจีนอะตอนแรกพี่แมวกิน พี่แมวอุ้ยยุ้ยอร่อยกินเลย พอยุ้ยกินหูอร่อย คือเราก็ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยคือจะมีทุกวันหรือเปล่า แต่ก็อยากให้เขาทำทุกวันเลยนะคะ ให้แขกทุกคนเข้ามาพักได้กินกัน อร่อยมากจริงค่ะ เย่ แล้วก็ในส่วนของคาเฟ่นะ เขาก็จะเปิดบริการ 10 โมงเช้าค่ะ ก็ใครที่พักที่นี่หรือไม่ได้พักที่นี่นะ ก็สามารถมาคาเฟ่ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะได้เวลาที่ยุ้ยจะกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยค่ะ แล้วก็ฝากเพจ Follow me ตามฉันมากับ IG ของยุ้ยด้วยนะ ไปดูรูปสวยๆกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่ลาไปด้วยบรรยากาศวิวสวยๆ แล้วก็น้องต้นไม้ต้นนี้ คือน้องสู้ลมมากสู้ชีวิตสุดๆ ตั้งแต่เมื่อคืนแหละโยกไปโยกมา